เอาละครับทางด้านของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีครับร่วมมือกับองค์กรภาคีเครือข่ายชวนนักวิ่งทั่วประเทศเลยนะครับวิ่งสัมผัสบรรยากาศของสวนผลไม้เมืองจันทร์ก็คาดว่าจะมีนักวิ่งกว่า 2,000 คนเข้าร่วมงานวิ่งในครั้งนี้ ที่โรงแรมเคบีแกรนด์นายสิริพงษ์พงดีอุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีนายธนสรดอกเดือท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจันทบุรีรวมถึงนายทัศพงศ์สิทธิโชคผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีนายพานุวิทูธีรศาสตร์นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดจันทบุรีรวมถึงนายแพทย์พระดอนชัยเจริญครับซึ่งเป็นผู้แทนสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีครับก็มาร่วมกันแถลงข่าวนะครับเตรียมจัดกิจกรรมวิ่งเข้าสวนชวนกินผลไม้ซึ่งเป็น EP 2 ครั้งที่2นะครับกำหนดจัดขึ้นเนี่ยในวันที่ 3 มิถุนายน 2566 นี้ครับเริ่มสตาร์ทที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีปล่อยตัวในเวลา 17 นาฬิกาการวิ่งก็จะมี 2 ระยะก็คือ 5 กิโลเมตรและ 10 กิโลเมตรครับตลอดเส้นทางการวิ่งนักวิ่งจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติที่สวยงามครับเห็นวิวทิวเขาสวนผลไม้นักวิ่งที่ร่วมงานทุกคนครับจะได้รับเหรียญที่ระลึก สวยงามมากนะครับเป็นโทนสีชมพูแล้วก็หลังจากนักวิ่งวิ่งเข้าเส้นชัยเรียบร้อยแล้วฝ่ายจัดการแข่งขันก็เตรียมผลไม้ตามฤดูกาลไว้บริการอย่างเต็มที่นะครับ ค่าสมัครเนี่ย299 บาทเท่านั้นครับนี่ถูกมากฮะอุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีครับเล่าให้ฟังว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยถือเป็นการจัดงานที่เปิดโอกาสให้นักวิ่งนะครับได้สัมผัสกับบรรยากาศของสวนผลไม้เมืองจันทร์ที่มีความอุดมสมบูรณ์สวยงามและการวิ่งครั้งนี้ก็คาดว่าจะมีนักวิ่งจากทั่วประเทศครับกว่า 2,000 คนเข้าร่วมการแข่งขันในฐานะเมืองแห่งกีฬาก็คือจังหวัดจันทบุรีนะครับยังเป็นแหล่งผลไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดของประเทศไทยด้วย ท่านที่สนใจเข้าร่วม วิ่งเข้าสวนชวนกินผลไม้จังหวัดจันทบุรีทั้ง2ระยะนะครับสมัครได้ในราคา 299 บาทผ่านทาง Facebook Run Fun Fruit EP 2 ครับหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์เบอร์นี้ครับ 065 575 0077 แล้วก็จะปิดรับสมัครในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้โดยทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีครับได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติและรายได้จากการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็จะนำไปร่วมสมทบสนับสนุนจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 ประจำปีพ.ศ. 2567 รวมถึงการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 39 พ.ศ. 2568 ครับ
จัดงานวิ่งในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นเป้าหมายของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีนะครับเรามีวัตถุประสงค์ด้วยกัน2ประการ ประการที่1คือเรื่องของสุขภาพ นะครับมันเป็นยุทธศาสตร์ของสมาคมคือกีฬาเพื่อสุขภาพ ประการที่2คือกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเราจัดตรงนี้ก็คือเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจัดมาครั้งที่2แล้ว แล้วก็คิดว่าจะมีในครั้งต่อไปสำหรับกีฬาแห่งชาติในปี 67 นะครับขณะนี้เรามีคณะทำงาน แล้วก็เดินไปประมาณสัก 60-70% ละนะครับเหลืออีกไม่เท่าไหร่ เรามีประสบการณ์ในเรื่องของการจัดกีฬาแห่งชาติในระดับเยาวชนเพราะฉะนั้นมันจะต่อเนื่องกันมาครับปัญหาอุปสรรคจะน้อยลงนะครับก็จะมีเวลาในการดำเนินงานอีกประมาณเกือบ2 ปีนะครับคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร
ทีนี้พอถามถึงการผลักดันด้านการกีฬาต่อการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ครับอุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีก็บอกว่าเรื่องการกีฬานั้นเนี่ยนะครับทางดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระครับซึ่งเป็นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ยังเป็นหนึ่งในกรรมการนโยบายการกีฬาแห่งชาติบอกไว้นะครับว่าการกีฬาเนี่ยต้องเดินตามแผนยุทธศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยที่ได้วางแผนในระยะยาวเอาไว้เพราะฉะนั้นครับต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงผ่านรัฐบาลการกีฬาก็ต้องดำเนินการต่อไปตามแผนแล้วก็เชื่อมั่นว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนเข้ามาการกีฬาของไทยก็จะยังคงได้รับการผลักดันอย่างต่อเนื่องทุกๆรัฐบาลครับ
สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับมันเป็นยุทธศาสตร์เชื่อมโยงกับแผนการจัดการกีฬาชาติอยู่แล้วในฉบับที่ 7 นะครับซึ่งขณะนี้ท่านดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีนะท่านได้เข้าไปเป็นบอร์ดกีฬาแห่งชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการกีฬาของบ้านเรา นะครับที่จัดทุกอย่างจะเชื่อมโยงกับกีฬาแห่งชาติ ทั้งหมดเลย อันนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่เขาวางไว้แล้วเป็นยุทธศาสตร์3 ปี 5 ปีนะครับเพราะฉะนั้นใครเข้ามาก็ยังจะต้องเป็นอย่างนี้อยู่ครับของรัฐบาลใหม่จะไม่มีผลอะไรใครเข้ามาก็ยังจะต้องยึดยุทธศาสตร์อันนี้อยู่นะครับคณะทำงานเราได้ทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วไม่มีผลอะไรครับถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับไม่มีการเปลี่ยนแล้วมัน drop ลงนะครับ